สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านรวมเครื่องมือเกษตรกรรม จำหน่ายและซ่อมนะคะ ที่ ตลาดมารวยนะคะ แถว อะไรอะสายใหม่เนาะแล้วก็ตรงขับตรงขึ้นมานิดนึงนะคะ ตลาดมารวย นะคะ เราจะมาซื้อ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะคะ เพราะว่าแบบรถเข็นมันเนี่ยเข้าไอ้ตรงแบบ slope ไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ ก็ไปดูกันนะคะ อันนี้นะคะหลังจากที่เราเลือกแล้วนะคะ มันมี4จังหวะกับ2จังหวะเนาะ แต่เราก็เลือก4จังหวะนะคะ เพราะว่าแอบแบบสตาร์ทง่ายขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน สตาร์ทยากก็เราจะอาจจะไม่เหมาะกับผู้หญิงของเรานะคะ แต่ว่าหนักกว่า2จังหวะนิดนึงอะค่ะแต่ว่าเราเลือกที่สตาร์ทง่ายจะดีกว่านะคะ แล้วก็ เอาไว้แบบทาง slope อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้สะดวกเรา ตอนแรกไม่คิดซื้อเลยไงแต่ว่าแบบมันต้องแล้วแหละ <laughs> มันจะได้แบบ กว้างได้180องศาด้วยอะสะบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะ ทำสำเร็จหรือเปล่า
เรานี่เราก็กดมันก็เด้งกลับมาคืน
อ๋อล็อกคันเร่งไอ้จิ๋วๆส่วนไอ้ตัวนี้มันไปข้างหน้ามันคือปิด
คือปิด ตัวนี้ปิด
ไปข้างหลัง
นี่เปิด
เปิด
เวลาเราสตาร์ทเครื่องเราก็เอามาข้างหน้า
ข้างหลังหาเราสตาร์ทเครื่องได้ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูนะ
ตั้งเอานี่แล้วก็วางอยู่ไว้ เนี่ยระยะอยู่นี้แล้วก็ถ่ายเอง อันนี้ลง
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะกะเองได้แหละถ้าไปอยู่ที่หน้างาน
แล้วที่บอกว่า
ล็อกยังไงอะลุง
ให้บล็อกอะ
หาตัวล็อกกันอยู่ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สวนเป็ดน้ำแอนปลาวาฬแล้วนะคะนี่ดูน้ำ เรามีรดน้ำ ฝนตกหนักมากนะคะเราก็ลองจากไอ้ตัวนี้ นี่หลังคาเรานะคะ จะได้ไม่ต้องไปตักน้ำนะคะเอานี้รด บริเวณรอบๆแต่เผอิญตอนนี้นะคะ ฝนตกด้วยนะคะดูสิน้ำเต็มกระมังหมดเลยอ่ะ โอ เค ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำลมแรงมากไอ้ที่เราทำตรงนี้นะคะมันก็ สู้ลมไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเราต้องไป ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่นะคะโอ้โหฝนตกเห็นไหมคะนี่ ปล่อยๆไม่ error เนาะกด manual อันหนึ่งสิลูก
ครั้งที่สาม
เหลือเยอะไหมคะ เติมไปเลยก็ได้ตีจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดใหม่อีกเปิดแล้วก็เปิดเลย สุดยอดไม่ error นะคะเพราะคราวที่แล้ว error ไปเพราะมันมีอะไรไปติด ก็เลย
กินเยอะนะเนี่ย
สุดยอด นี่นะคะ มากินกันใหญ่เลยหิวหรือเปล่าเนี่ยลูก ดู แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เขาจะขึ้นมาเยอะมากเลย ปลาลุงแขกนะขาวดำก็มา ส้มก็มี2ตัว ค่ะนี้นะคะก็เป็นเครื่องตัดหญ้าของเรานะคะ แบบสะพายนะคะเดี๋ยวพี่ตี ไปตัดหญ้ากันดีกว่าหญ้าเยอะมาก go นะคะก็มีสวิตช์ on off ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเดิม ว้าว เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้นะคะเราก็ ต้องใช้แบบสะพายนะคะ เพราะว่ารถเข็น ล้อมันจะโดนดินนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นเละเทะค่ะ เราก็ต้องมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ขาดหมดอีกแล้วเหรอ อันนี้นะคะ before นะคะ เดี๋ยวเราเล่นฝั่งขวากันก่อนเลยนะคะ นะคะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้รถเข็นมันทำดินตัวปลา มันชื้นมันก็จะแบบยากนิดนึงอะค่ะก็ต้องเอาคนเดินแทนนะคะ อันนี้ before นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆ ทำทีละฝั่ง นะคะ เราก็ ไล่ตัดไปนะคะ รู้สึกว่าจะเร็วกว่ารถเข็นนิดนึงเนาะ มันคือแบบสะบัดแล้วก็ไปต่อเลย รถเข็นมันแบบ ได้หน้าองศาประมาณสักแบบเท่าใบมีดเองอะค่ะ สักประมาณไม่เกิน2ศอกเดียวอะไม่ถึงดีอะค่ะ ประมาณคืบหนึ่งกว่าจะแบบได้ อันนี้มันคือแบบ ฟืดฟาดฟืดฟาดไม่น่าเขาถึงนิยมใช้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยว เราพักกินข้าวกันก่อนนะคะวันนี้เราเอาอะไรมา ข้าวขาหมูคุณยายนะคะคุณยายซื้อมาให้นะคะแม่มีผัดใบเหลียงนะคะ แล้วเราก็มีน้ำพริกกะปินะคะของร้านใจดีเนาะเห็นมีคนลูกค้าเยอะมากเลยอยู่ตรงข้ามบ้านเราเองนะคะ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ของพี่ตีกำลังชงน้ำแดงอยู่นะคะนี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ โอเค ทานข้าวกันนะคะนี่ดูเห็นไหมโล่งไหมนี่บรืดนี่บรืดไปถึงตรงนี้ละ ท้องปลาวาฬนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราต่อตรงนี้จะทันหรือเปล่าวงหนึ่งเดี๋ยวขอ ดูเวลาก่อนนะคะ น่าจะได้รอบปลาวาฬหรือเปล่าหรือครึ่งตัวก็โอเคแล้ว กินข้าวก่อนนะคะ นะคะ เราก็ ทำจวนจะครบปลาวาฬด้านในแล้วนะคะแล้วตรงนี้นิดนึงพอดีน้ำมันหมดซะก่อนนะคะ เดี๋ยวพักเครื่องก่อนค่ะนะคะ วันนี้น่าจะได้แค่ ปลาวาฬด้านในนะคะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้หรือมะรืนเดี๋ยวเรามาต่อ ปลาวาฬริมนอกกันนะคะของไส้ไก่นะคะแล้วก็ ค่อยๆขยายไปด้านหน้าด้านหลังนะคะ ดูเรียบร้อยแล้วลูก เดี๋ยวเรามาสำรวจนะคะต้นไม้ของเรากันนิดนึงนะคะก่อนกลับนะคะ โอ้โหโหระพานะคะ แตกออกมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวกันนะรอบหน้าเดี๋ยวแม่ค่อยมาเด็ดเพราะว่ายังไม่ว่างทำนะคะ โหระพาของเรา อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะแต่แบบมีแอบมีรูนิดนึงอ่ะเป็นเพราะว่ามันมีไอ้นี่แน่เลยอ่ะ พวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีตัววัชพืชมาด้วยเดี๋ยวเราค่อยๆตัดหญ้ากันนะคะ ฝรั่งกิมจู แล้วก็มีกะเพราแดงขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงสองต้นแรกของเรานะคะที่เราปลูกนะคะ นี่ก็ยังแบบ ไม่โตเท่าไหร่นะปลูกได้ประมาณสัก 3-4 เดือนนะ คะแต่ก็โอเค ชนะเลิศ ส่วนอันนี้นะคะเป็นขนุนทองประเสริฐนะคะที่เราปลูกกันเอาไว้นะคะ ลมค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบแอบแบบเห็น ต้นอันที่แบบ ลำต้นเล็กๆมันแอบแบบงอนิดนึงนะคะข้างหลังไม่ว่าข้างหลังข้างหน้าลมดีมาก เพราะอาจจะแบบติดน้ำหน้าติดน้ำหลังเลยก็ได้ค่ะ นะคะนี่ยาแฝกเป็นหนุ่มแล้วลูกเดี๋ยว คุณแม่ว่างๆคุณแม่จะตัดแต่งผมให้นะลูกนะมันยาวไปหน่อยหนึ่งละ โอเค อันนี้นะคะมะพร้าวริมคลองของเรานะคะ ตะวันตกคืนนะลูกนะ ดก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 นี่ โอ้โหวิวนี้คือ เดี๋ยวเราขอ เคลียร์ทางนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะแบบทำที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีค่ะ น่าจะ work นะดูสิแม่น้ำแบบโอ้ ริมน้ำริมน้ำริมคลอง สดชื่นจังเลยถ้านั่งได้นี่จะดีมากเลย อันนี้ ทุเรียนของคุณยายนะคะรอดนะจ๊ะแต่ทุเรียนของพี่จีนะจ๊ะไม่น่าจะ เท่าไหร่นะนี่มีกล้วยนะคะปลูกใกล้ๆกันใบเตย โอ้ยดูฝนตกเนาะ นี่ทุเรียนคุณยายแต่กล้วยต้นนี้ไม่รอดอ่ะ อันนู้นก็เป็นอะไรนะต้นของลุงเจมส์ อาตาเออันนี้นะคะเราก็มีปลูกไว้อย่างละต้นนะคะ ค่ะกลับก่อนดีกว่าฝนตกแล้วเห็นไหมคะ
พลังใบพลังใบ
มีพลังใบด้วยอ่ะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเราก็ปลูกแล้วเราก็ โอเค สุดๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว โอเคในที่สุดนะคะเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะเราตัดหญ้ารอบบ่อ ปลาวาฬด้านในนะคะ สภาพดินนะคะยังเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่ามีหญ้าแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเราให้หญ้า ไม่ตัดหญ้าเพราะว่าจะให้หญ้ามันช่วยแบบว่า อบอุ้มดินนิดนึงเนาะจะได้ไม่เสียทรงมากโอเคค่ะ ถือว่าโอเครอบในนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไป ที่รอบนอกกันนะคะในวัน ต่อไปนะคะฝาก กดติดตามนะคะ ช่องเป็ดน้ำปลาวาฬด้วยนะคะเป็ดน้ำแอนปลาวาฬนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนที่ ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ